วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำเส้นทางไหว้พระเก้าวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโสธรวรารามวรวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรสมัยกรุงธนบุรี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทราวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์เป็นวัดที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ใกล้เคียงกับพระปรางวัดพระแก้ววัดอุภัยพาติการาม ภายในวัดมีวิหารลักษณะเหมือนศาลเจ้า เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโต วัดจีนประชาสโมสร ประติมากรรมโบราณที่น่าทึ่ง ซึ่งมีองค์พระประธานและ สิบแปด อรหันต์ ซึ่งทำจากกระดาษอายุกว่าร้อยปี เทวสถานริ้วเยียงไทย หรือวิหารเซียนแปดริ้ว ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาวัดหัวสวน อันซีนไปกับโบสถ์สแตนเลส ชมความงดงามของพระประธาน พระพุทธมหาลาภที่ประดับตกแต่งด้วยเพชรพลอย ศิลปะอยุธยากับรัตนโกสินทร์ช่วยเพิ่มมนต์เสน่ห์เลื่อมใสศรัทธาให้กับวัดโพบางคล้า ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อโต วัดปากน้ำจ้อโล สีทองอารามตา สวยสง่าทั้งภายในและภายนอกกับลวดลายปูนปั้นวัดเสม็ดเหนือหรือวัดทุ่งเสม็ดสักการะพระศิวลีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และเรือนเจ้าแม่ตะเคียนอายุกว่า สี่ร้อยเก้าสิบสอง ปีค่ะ คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือมนต์เสน่ห์ของจังหวัดฉะเชิงเทรากับเส้นทางเก้าวัดมหามงคลเมืองแปดริ้ว